ข้างสัก ห้าเซนเห็นเป็นอย่างนี้ แปะลงถึงพื้น ก็เสมอเสมอเหล็กชนก็ได้ ใช่ไหมล่ะ
อะไรกินยำอะไร
เดี๋ยว
มันหนึ่ง
เอาให้วันนี้แหละ
หนึ่งสอง สามสามขนาดนี้เหรอ
อ่าสี่กันราคา แผงแผงกั้นกลางนี่
แผงกั้นกลางอีกเออใช่สี่ไซส์
ได้ต่ำสุดซอยห้อง
เนี่ยเนี่ย
ซอยห้องอะไร สองเมตร
แล้วห้องมันเมตรเก้าสิบเมตรเก้าสิบสองเมตรเราตีไปสองเมตรเนาะ
ระหว่างห้องนะ
เออ
สองเมตร
สี่ไซส์เลยใช่ไหม
อืม
มาเรียวมาเรียวอิ่มแล้วจ้า
แต่หลังคาไม่มีปัญหาหรอกมัน
ต้มยำพุงปลาช่อนแซ่บหลาย
สองแผ่นใช่ไหม
สามเมตรแปด เอาสิบเซนผนังนะ
ต้มยำไม่มีพริก <laughs> ต้มยำไม่ได้ใส่พริก
เป็น
ต้มส้มต้มส้ม
เดี๋ยวมันติดต้นมะม่วงเยอะ
สิบ
แต่ดูไว้แล้วกำลังดีกับต้นมะม่วง
สวัสดีพี่ๆนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ
เราวัดเบื้อง
สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ
ไม่หลงแล้วถ้าถ้าเรายิงยิงอ้อมอย่างนี้เรามันจะไม่ยึดเลย
ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ
ใช่ไหมล่ะ
ที่เข้ามาพูดคุยทักทายด้วยนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทุกวันเลย ขอบคุณหลายๆเด้อ
วัด ไอ้หลังคาไม่ต้องไปวัดหรอก
เออจุกอีหลีแหละ
รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้องเขียนเขียนใส่นี่ไว้
จุกอีหลี
วัดกี่วัดกี่แผ่นไง
เออ พอไม่กินก็ไม่กินเลยนะคะพอกินนี่ซัดเต็มที่
ไม่ได้สั่งซื้ออะไรเรื่องเขา
ขาวล้วนเลยอ่ะ
อ่าพี่อุษาสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขาวเดียว
นำนำนำ
ข้างนอกก็ขาวข้างในก็ขาว
น้ำน้ำ สวัสดีค่ะ
เหล็กขาวเสาขาวกระเบื้องขาวอย่างนี้
พี่น้ำน้ำพี่อุษาทักทายนะจ๊ะ
เรื่องขาว
เออ ไม่ต้องนั่นเลยผมว่า
อ่าสวัสดีนะ
ไอ้กระเบื้อง
เพียวมากเลย
ค่ะน้องก้อยจ้าพี่อุษา
กระเบื้องไม่ยากหรอกมันคำนวณได้อยู่แล้ว พื้นมัน
สวัสดีค่ะ
ห้าคูณสามสิบ
มันยี่สิบสี่
สวัสดี
หกเมตร
ครึ่งอ่ะ
รอบสองนะจ๊ะ
คูณคูณคูณเจ็ด
พี่อุษา
ยี่สิบสี่ครึ่ง
ไปไหนมา
ก็ยี่สิบห้าแล้ว
อืม
หลงแล้วเนี่ย หลงแล้ว
เหลืออีกแล้ว
ยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้วยี่สิบห้า
<laughs> โดดจนหลงแล้วเนี่ยหนูว่าเนี่ย
ไม่เผื่อไม่ด้วย
<coughs> พี่อุษาเริ่มสับสนนะ
แดง
<laughs> โดดไปโดดมาสับสนไง
ยี่สิบหกอะเนาะ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบหก
ไปดูไหนไม่รู้เนี่ยใครเป็นคนไปดูเบื้องไง
ไอ้ท็อปใช่ไหมพี่
ใครจะไปดูแกก็ ออกลำบากมั้ง
ไม่ต้องขาวก็ไปเลือกเลยเลือกไอ้ขาว
ไปเดินอย่างกับ
แก
ล่างนะ
แกบอกอะไรแล้วว่าเอาเอาไม่ลื่นอย่างนี้
ผมว่าปูพื้นพื้น ภายนอกพื้นห้องน้ำ
เอาแกถามผมเอาอันไหนปูง่าย บอกเอาเอา
สามสิบเหลือ
เอาสี่สิบ ที่ที่ศาลประกรรมเนี่ย
สามสิบ
เอาสี่สิบ ศาลประกรรมนี่นะมันไม่ใช่ไอ้
ไม่ค่อยสบาย
นี่ปูนะ
ฝั่งนู้นนะ
ค่ะช่วงนี้โอ
เออเนี่ยที่ศาลตั้งอยู่นะ
เอาเข้าไปสี่สิบนะ
้
เออ
เป็นอะไรคะพี่สาหายไวๆนะคะ
เอาสี่สิบแหละ ปูง่าย สามสิบเล็กไป
หนูก็ยังเหมือนจะหายและไอ เป็นมาอีกแล้วเนี่ย
อันไหนมัน
<coughs> พอมีเสมหะขึ้นมามันก็
ปูสะดวกนะชอบอันไหนนะ
มันก็พลอยให้คันคอแล้วก็ไอ
ก็แล้วแต่คนปูเนาะ
นั่นแหละแกถามผมผมบอกเขา
พอแบบ
ให้ศาลประกรรมเลย
โอ้โหแต่ว่ามันดีขึ้นเยอะเลย
เรื่อง
เริ่มจะมา
กล่องนึงมีหกแผ่นเนี้ย
เริ่มจะมาเริ่มไออีกสองวันนี้แหละเริ่ม
ใช่สามสิบมีสิบเอ็ดแผ่นเนี้ย
เริ่ม เริ่มไอ มันจะเป็นยิบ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 ในคอ
หก
กินยาไปพอมันหายหายแล้วเราก็หยุดไง พอหยุดมาอีกแล้ว
หกนี่ขาดตารางเมตรเป็นอยู่
สี่จุดหกเท่าไหร่
<coughs> สวัสดีพี่ๆทั้งสิบท่านนะคะใครแอบอยู่
ปกติสามสามแผ่นสามแผ่นมันก็ตารางเมตรตารางเมตรกว่าเลยนะ
ออกมาซะดีๆ นี่พระเอก
สี่สามสิบสองเลยเด็ก
พี่อุสาขอบจะเอ่อ
เมตรยี่เลย
จ้า ขอบใจค่ะค่ะ
สามสามเก้า
หายไวๆ หายไวๆ
หกแผ่น
จะได้มาคุยกันมาคุยกัน
เออหกแผ่นก็ได้อยู่
เดี๋ยวป่วยนั่น
สี่
หกแผ่นก็ได้สี่สิบ
ไม่มีใครคุยด้วยนะ
แปดสิบ แปดสิบ
อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ
กำลังสอง
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
เออใช่หกเมตรเมตรหนึ่ง มันจะไปทางยาว
น้องก็บอกแต่พี่ๆนี่แหละ
ประมาณสี่สิบแปดสิบใช่ไหม
เออตัวเองไม่หายดีเลย
แปดสิบเมตรยี่สิบ ถูกไหม
เมตรยี่สิบกับแปดสิบนะ
พอจะใกล้จะหายเหมือนจะเป็นหวัดมาอีกแล้วเนี่ย
แล้วหักออกยี่สิบมันไปใส่ตรงนู้นอ่ะเมตรยี่สิบมันจะ
ขอบใจจ้าน้องน
เมตรหนึ่งพอดี
ทางนี้สองมาทางนี้สาม
้ำเออ
อ่า
พระเอกแกแอบตลอด แอบตลอด
สองละสามอ่ะ
นี่ขนาดไล่ทางทาง ทาง เอ่อ ทางนอนนะเนี่ย
หกแผ่นมันตารางเมตรหนึ่งพอดี
ติดอ่าง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมันจะขาดตารางเมตรมันจะขาดเก้า
เออเนี่ยเห็นไหมกินข้าวอิ่มปุ๊บล้างจานเสร็จมานั่งเลย
สองหนึ่งจุดสองใช่ไหม
รีบรีบ
เก้าจุดสี่
รีบอัดอัดอัด <chuckles> แล้วก็มานั่ง
เพราะว่ามันมันไม่ไม่เป๊ะหรอกตรงนี้
มันต้องมันต้อง
แต่บางอันก็จะมีเกินอีกหน่อยก็มีทีนี้อืม
มันต้องเผื่อไง ยี่ห้ากล่องมันพอ
สามสามเก้า
มันจะใช้ยี่สิบยี่แปดกล่อง
อ่า
อืมโยกโอ้โหโยกอย่างสวยงาม
เอาหกเอาหกคูณ เอาหกหาร
เดี๋ยวเดี๋ยว